สบายดีสุผู้สุคน มื้อนี้นาตาลีสิพาทุกคนนะข้าม เป็นคลิปข้ามแม่น้ำทุกคน มื้อนี้บ่ได้กินข้าวกินเด้อ บ่ได้กินข้าวกินน้ำเด้อมื้อนี้ คลิปสิพาทุกคนนะข้ามไปดอนสโนด ก็เป็นฝั่งลาวนะทุกคน อะไรกว้างกระดอนทุกคนเอ้ย เป็นกิโล 2 กิโลพุ้นได้อันน้ำนะ แล้วก็มาไหลอูดๆ อยู่นางสัมพยาน นางกำฮอดแต่เช้าๆ ทุกคน สิไปหาพี่น้องอยู่อันดอนสโนด ดอนสโนดเนาะ ก็มาถ่าย บ่มีเฮือขวมเฮ้ย ก็พอดีมายืนไปยืนมาพ้อ ก็มาพากรถนำผู้บ่าวทหาร นี่เด้ ก็อยู่แคมทาง แต่ว่าอยู่แถวนี้แหละ แต่บ้านเฮาหากบ่มีคันเจือนเนาะเฮ้ยเนาะ ก็บ่ว่ากัน ค่อยส่ายไป อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ๆ อันต้นสามสา เวียดมาซื้อ 10,000 พุ้นนะ เพิ่นเอาเมือบ่ได้ เขาเจ้ายึด เพิ่นก็ถิ่มบัง ถิ่มดังง่างแถวนี้แหละ เฮาก็สิลงไปถ่าเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นถ่าแถวนี้แหละ ถ่าเพิ่นอยู่เฮือ เพิ่นมีเฮือใหญ่เพิ่นน่ะเฮ้ย เพราะว่าเฮาก็เฝ้าไปเฝ้ามาเนาะ เพราะว่าน้ำมันก็กว้างเป็นเท่าใดกิโล ปัดดึก บ่แม่น ปัดสวยมาประมาณอัน 11 โมงหรือ 12 โมง ตอนเที่ยงตอนบ่าย ปัดลม ลมทุกคน ลมหัวปักหัวขวมหั้นนะ ลมแล้วก็น้ำมันก็เป็นคลื่น มันก็พองทุกคน เฮาก็ย้านเนาะ เพราะเฮาก็เคยเจอ ก็บ่ยอมเฮือใหญ่ว่าซั่นซะ มานำเฮือใหญ่ ตอนนี้เฮากำลังย่างลงไปถ่าเพิ่นอยู่เฮือ อันยืนไปยืนมา มาพ้ออัน ลาวก็ว่าสิข้ามคือกันนั่นละ หากผู้ที่เพิ่นมา เพิ่นก็โทร อัน ลาวว่าสิข้ามมาใส่นี่ เพิ่น อันยายผู้นี้ก็เพิ่นมีเด้ ลาวอยู่พู้นแหละ ลาวก็มาเห็นนาตาลี ลาวก็โทรเอาผัวลาวมาเอา อัน ลาวก็โทรให้ผัวลาวไปส่ง ว่าซั่นซะ ว่าซั่นซะ ดอกมะเขือบ้าทุกคน นี่เด้มาแล้วผู้ขับเฮือค่ะทุกคน ถ้าอยู่น้ำบ่พองเนาะ ยังเช้าอยู่เนาะ เจ้ากะถ่าเอาข่อยเลยแล้วเนาะ จะคิดได้มานำกันอีก มันดินบ่โตกันทุกคนเด้อ เมียปัดน้อย ผัวปัดใหญ่เนาะเฮ้ย ผู้เมียลาวอยู่ลุ่มพุ้น ผัวน้อยเมียใหญ่ เจ้าสิได้ยิน <laughs> เจ้าก็บ่ไปนำกันบ่ ทางนี้ปัดพันคืนเฮ้ย ล้ม <laughs> ปลาลาดตะพัง คน เฮาพลาด พลาดตะพัง พลาดไม้ทุกคน พันพืชบ่ คือโยนวับโยนวะ อ๋อ กำลังสิข้ามเฮือทุกคน ข้ามไปพุ้นแหละ เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งจนฮอดฝั่งพุ้นเนาะ อันนั้นเป็นอำเภอชานุมานทุกคน เอ้า เฮาสิซูมไปทางอื่นแล้วมันนี่ อันนี้ซูมบ่ได้ดอกเอ้ย กล้องน้อยๆ พอแหละ เอา กำลังซาน้ำเฮือเด้อ ล้มจนเจ็บหัวเข่าบางใดนี่นะ มาแต่ยืน ใครอยู่เฮือก็สิใหญ่อยู่เนาะ น้ำก็สิบ่พองดอก แต่ว่าน้ำทางนี้ยังไหลเนาะ ทางบ้านข่อยก็บ่ได้ไหลได้ อันนั้นเกาะดอนทุกคน น้อยๆ นะ เบิ่งให้เบิ่งอีกก่อน ขณะนะ กล้องเฮาซูมบ่ได้ โอ้ย ได้เงินอยากซื้อใหม่เลยทุกคน มันสั่น เฮือเขา เฮาต้องเข้าตัวนี้ก่อน ค่าเฮือกะ เพิ่นก็เอานำเฮาคักๆ ทุกคน ไปร้อยมาร้อยพุ้นนะ โอ้ย โตบ่ได้บ่ สองคนนั่น
คนละร้อย
คนละร้อย นั่นก็ได้ มันได้ลงมาแหละเนาะ ลมหัวกูดมาแล้วเฮ้ยผู้ คือมีลมมานี่เนาะ แต่กี้เคยมา เคยไปบุญช่วงเฮือชานุมานน่ะ ขี่เฮือใหญ่นะบักโซ เฮือใหญ่ๆ น่ะ มาเพราะว่าไปตายอยู่กลางคลองน่ะ ไหลมาฮอดพี้ ฮอดพี้ใด
เฮือโซน่ะก็ดี
เออ ไหลมาฮอดพี้ ว้า พวกผู้เฒ่าได้แก้สิ้นโกะ แก้ส่ง แก้เสื้อ เขาย้าน ย้านหั้นแหละ
แม่นหั้นแหล้ว
มันไหลลงแก้ง คนน่ะ 30 กว่าคนเฮือน่ะ
โอ้โห
ไหลมาแก้งบ้านดอนพี้แหละล่ะ เฮือมันไหลมาพี้แหละ อันเฮือน่ะ ใบพัดมันบ่ปิ้น เฮือใหญ่บักโซนั่น ค่าเฮือนะทุกคน ไปร้อยมาร้อย เออ ผู้นี้เป็น 200 100 บาททุกคน แม่น 100 กีบได้ อันน่ะบ้านนาตาลี คุณนะคุณ มื้อนี้พาข้ามน้ำทุกคน บ่ได้กินข้าวเด้อ พามาข้ามน้ำ ข้ามเกาะ ข้ามดอน ไปดอนสโน ดอนสโน อ้า โพดโพน้ำกว้างๆ ทุกคน ทำทะเลเนาะเฮ้ย น่าตกใจเด้นี่นะ อยู่พุ้นก็มี อยู่ดอนน่ะก็มีเฮือนคนนะทุกคน มีเฮือนคน มีทุ่งนา มีโรงเรียน มีบ้านคนนะ เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งจักเล็กจักน้อยหั้นแหละ น้ำกำลังสิพองเลยทุกคน น้ำเริ่มพองเลยทุกคน เริ่มทีเลยเนาะ เริ่มพองแล้วน้ำนะ อันนี้บ่ได้น้อยแล้วว่านี่นะ เรือกลางเนาะ แต่บ้านดอนน่ะมี เพิ่นก็มีไฟฟ้าเข้า เพิ่นเน่งข้ามมาเลย ไปจอดท่าเฮือนยายวังบ่ แม่นไปนำเจ้าเลยเนาะ สิฮอดแล้วทุกคน น้ำโคตรกว้างเนาะ จักจะได้กิโล เฮาน่ะย้านน้ำทุกคน ทางพุ้นกะดอนนะทุกคน ดอนเทียน โพดโพหมู่บักแตง น้ำน่ะเขียวโยงๆ เลยทุกคน ตีนยงเงียกยงเงียกอยู่ น้ำเริ่มพองแฮงเลยทุกคน พุ้น มันเป็นแก้ง มันเป็นหินนะเฮ้ยทุกคน มันก็จะพองเด้ กะหม้อสิฮอดแล้วแหละ ฮอดแล้วเฮ้ย นกแทบหลายแท้นั่นนะ จักนกหยัง เป็นแถวอยู่ ทางกล้องซูมบ่ได้ทุกคน กล้องหั้นนะ โอ้ นกแอ่นเฮ้ย นกแอ่น นกแอ่น เสียงน้ำได้ทั่วๆ ฮอดแล้วทุกคน ฮอดบ้านดอนละ จอดเฮือละ น้ำที่แม่นน้ำมันน้ำเสียบ่เฮ้ย ไหลจุกๆ นี่นะ
น้ำมันนะ น้ำนิ่งนะเด้
ฮะ
น้ำดัดพื้นนะเด้
อันนี้ได้ นั่นแหละแต่พื้น คันจ่ายเงินก่อนจะเพิ่นเมือปะเฮ้ย บ่พาจ่ายได้ ดอกหยังอันนี้นะ ดอนทำเงิน กำลังย่างขึ้นไปทุกคน โอ๊ย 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 เห็นป้ายมันนะทุกคน สะหวันนะเขต เมืองไชยภูทอง ยินดีต้อนรับ เพิ่นว่า เพิ่นมีไฟฟ้า คือเพิ่นก็เน่งเข้ามาหั่นเด้ มาไปเบิ่งกันเลย หากกะสิฮอดหมู่บ้านเพิ่น โอ๊ย ตกโศกทุกคน ใครแต่มีหมู่มานำกัน บ้านเพิ่นก็มีคลองน้ำทุกคนพุ้น ฮอดแล้วทุกคน นี่เด้ หมู่บ้าน นางก็ลืมมาแต่ว่าก่อนเอื้อยนั้น ฮอดแล้วเด้อพี่ ว้าย กล้องก็สั่น อันนี้เป็นหมู่บ้านกลางบ้านเพิ่นทุกคน พี่เด้ แซวๆ อยู่เฮ้ย โดย
บ่ เจ๊ใหญ่เพิ่นมาใจดีเด้
เออ เจ๊ใหญ่ใจดีมา
มาแต่บ้านโนนคูนเนี่ย
เจ้า มาเบิ่งบ้านดอน
แหละ มาพี่ก่อน มาพี่ก่อนนะ
ข่อยย้านบ่ทัน เขาเจ้าแป๊บเดียว มาจั่งใด เออ บ้านดอนสโนดนี่เนาะ
โดย
ผู้ อันนี้หมู่บ้านเพิ่นทุกคน
อ่ะ เจ้าก็ถ่ายเจ้ากับข่อยนำสิ
ไป ไป ไปจ้ะ
ไป กูได้ผู้สาวมาใหม่เลย แม่นบ่
เจ้าจะไปหยอกกับบ่รู้แฮ่แล้ว เราถ่ายทำอยู่นะบ่รู้แฮ่
บ่
โอ้ย
เออ เพิ่นหยอกทุกคน อันนี้แหละหมู่บ้านดอน
อ่ะ ทักทายเป็นภาษารัสเซีย รัสเซีย
เออ เอาเว้าให้ฟังแหน่
เออ สบายดี
บันชวนน่ะ
คันบันชวนแล้วก็เผ่าบรู ถ้าว่าสิเจ้าแล้วก็
โอ้
โอเคก่อนพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ ทุกคน โอ้ย โอ้ย กล้องเฮากะซ่า นี่เด้หมู่บ้านทุกคน มีเด็กน้อยหลิ้น แล้วเพิ่นก็หลิ้นตามภาษาเพิ่นนั่นละ ดังไฟผิงเฮ้ย เพิ่นหนาวเฮ้ย ทุกผู้ทุกคน กินหยังอีหล่ะ เออ กินลูกชิ้น
อันนี้สิเฮาหลาย
เฮาหลายบ่ บ่นาง เออ เพิ่นมีเฮาหลาย หนาวบ่นาง หนาวบ่ หนาวบ่ <laughs> ผิงไฟผิง ดังไฟผิง เอาละค่ะพี่น้อง ขอบคุณคุณหลายๆ เด้อ ฮอดพี้แล้วกะฮอดบ้านดอนเลย อันฮ้านขายเครื่องเพิ่นคือทุกคนพุ้น ก็ขอบคุณคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมที่ติดตามนางมาพี่น้อง ฮอดมื้อนี้ เจ้า ถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อทุกผู้ทุกคน ไปแล้วสบายดี เฮาก็เว้าลงหน้าลงหลังไป ตกใจ พ้อกันใหม่เฮ้ย อันนี้ฮ้านขายเครื่องทุกคน เพื่อนพี่น้องนะทุกคนนี่ดิ ฮอดแล้ว
บ้านเกือบบ่
นั่น ทันเกือบบ่ทันแล้วเนี่ยว่ะ เกือบเราไปนา
เราไปนา เฮาก็ยังมีดวงอยู่นะฮะ
ฮอดเฮือนพี่น้องนะทุกคน